ข้าวแตนห้าสิบ นี่ อร่อยกว่านะคะ แล้วก็รากุพี เอออันนี้น่ารักเลยนะ เมนูละร้อยหนึ่งแปดสิบหกสิบ ซีฟู้ดกุ้งปู ร้านนายแว่น หลุยวานิชอันนี้คนเยอะตลอดนะ ปิ้งปั้น ข้าวมันไก่ กอไก่ อันนี้คือเฉลียงกะเพราแห้งข้าวต้มริมหนุน โตเกียวเป่าท่อ สมพรปากอีสานโซกูดอยู่ข้างหน้านะคะ ชิรานี่ก็จะเป็นข้าวหน้าหมูพ็อกช็อป